สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ ก็เป็นเวลาเดิมครับที่นำคอนเทนต์แล้วก็วิธีการทำต่างๆนานามาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้ก็เราไปพบกันที่ เหมือน เมื่อกี้นะครับใครต้องการที่จะนำ พื้นฐานแล้วก็รอบข้างๆ เป็นรูป เอฟเฟกต์สไตล์แบบการ์ตูนการ์ตูนนะครับ ที่เราวิ่งก็ไม่ได้ยากเลยครับก็สามารถเพิ่มได้ง่ายๆนะครับผม ที่เอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ พาไปดูเลยครับ อ่า เอฟเฟกต์ของแอป CapCut นะครับก็สามารถเพิ่มได้ทันทีนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมพาไปทำครับผม เพื่อนๆก็สามารถเพิ่มได้เลยนะครับ อ่าก็ ไปบวกโปรเจกต์ใหม่เข้ามานะครับเพิ่มโปรเจกต์ใหม่เข้ามานะครับเป็น โปรเจกต์อ่าวิดีโอของเราที่ถ่ายไว้นะครับ ผมถ่ายเป็นรูปวิ่งอย่างนี้นะครับ วิ่งอยู่กลางถนนวิ่งออกกำลังกายนะครับ พอเพิ่มเข้าไปนะครับเพิ่มเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมปิดเสียงนิดหนึ่งนะครับเสียงรถ มันจะเยอะนิดหนึ่งนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ วิ่งนะครับวิ่งปึ๊บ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 มาเดี๋ยวดูก่อนนะครับ วิ่งมา อ่า เราจะใส่ฉากการ์ตูนเข้าไปนะครับคือรอบๆข้างนะครับเป็น ฉากการ์ตูนนะครับ เราก็ไปที่เอฟเฟกต์เลยนะครับเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์การ์ตูนนะครับเอฟเฟกต์ก็จะเป็น เอฟเฟกต์วิดีโอนะครับ อ่า เพื่อนๆก็ไปที่ การ์ตูนนะครับเอฟเฟกต์การ์ตูนนะครับ มุมสุดเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ ชึบ อ่า เอฟเฟกต์การ์ตูนนะครับคำสั่งเอฟเฟกต์การ์ตูนนะครับตัวนี้นะครับ อ่าเพื่อนๆในนี้มันจะมีลูกเล่นเยอะเลย เพื่อนๆจะใส่ตัวไหนก็ได้จะใส่ตัวนี้ก็ได้ อ่านะครับ จะใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับอ่า จะใส่ตัวนี้ ก็ได้นะครับอ่า นะครับแล้วเราก็ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ อ่า ถ้าเราใส่ตัวนี้ก็ เดี๋ยวนะครับ คลิปมันน่าจะวิ่ง เลยไป แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า นี่มาแล้วนะครับ <coughs> อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ หรือเพื่อนๆจะใส่กรอบ สวยๆเท่ๆนะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับ ใส่ได้ แล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ไฟ อ่า รอบข้างเป็นการ์ตูนประมาณนี้ก็ได้นะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆชอบในตรงไหน เพื่อนๆก็กด save ออกไปนะครับ แล้วก็ไปเพิ่มรูปภาพคลิปเนี่ย ให้มันเต็มรูปภาพของเรานะครับ แล้วก็ลองเล่นดูนะครับ ลองเล่นดูประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า ก็คลิปมันจะมืดๆนิดหนึ่ง เพื่อนๆก็ไปปรับคลิปด้วยนะครับ ด้วยคำสั่งแก้ไขนะครับผม แก้ไขตัวนี้นะครับ ปรับแก้นะครับ เพิ่มความสว่างขึ้นนะครับ เพิ่มความสว่างขึ้นนิดหนึ่งนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ลองเล่นดูใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ถ้าได้ปุ๊บ ส่วนเสียงส่วนอะไรเพื่อนๆก็ไปใส่เนาะ อ่า ผมจะลองไปใส่เสียงดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปใส่เสียงดู อ่า ก็กดโอเคไปนะครับ แล้วกดคืนไป ผมจะใส่เสียงเพลง ก็ไปเลือกที่ระบบเสียงนะครับ ระบบเสียงแล้วก็ไปเสียงตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่สไตล์เสียงของเรานะครับ ไปที่สไตล์เสียงของเรา อุปกรณ์เสียงนะครับ แล้วก็ไปดูว่าเราใส่เสียงอะไรได้บ้างนะครับ โอ้ สุดยอดเลย เอาเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เสียง แบ่งปึ๊บ แล้วก็ตัดลบออกนะครับ ก็ลองดูนะครับ วิ่ง วิ่งออกกำลังกายตอนค่ำนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆได้ ถ้าคิดว่าโอเคแล้วนะครับ ก็กด save ออกไปนะครับ ผมกด save ออกไป กด save ออกไป แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็นำไปโพสต์ลงโซเชียลของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ก็เป็นการเพิ่มสีสันสันนะครับ เพิ่มบรรยากาศนะครับ เพิ่มบรรยากาศให้กับคลิปของเรานะครับ ก็เปิดค่าการมองเห็นให้กับคลิปของเราต่างๆนานานั่นแหละครับ ก็ลองไปดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ผมปิดเสียงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆว่าโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ขอบคุณครับ